กรณีที่คุณใช้งานแล้วไฟล้างตะกันขึ้นนะครับ ก็คือตรงนี้จะเป็นไฟสีส้ม แสดงว่ามีตะกันขึ้นควรจะเข้าสู่โหมดล้างตะกันได้แล้วนะครับ วิธีการล้างตะกันก็คือให้คุณเอาถาดกาแฟออกมานะครับ แล้วก็ใส่ตัวรองตัวนี้เข้าไป จริงๆก็เป็นแค่ถาดเอาไว้รวมน้ำเฉยๆนี่แหละครับ ไม่มีอะไร คุณจะไม่ใส่ก็ได้นะครับ แต่ถ้าใส่ก็จะสะอาดมากขึ้นนะครับ หลังจากนั้นก็เปิดขึ้นมา แล้วก็เอาถาดแคปซูลเข้าไป แล้วก็ปิดครับ หลังจากนั้นปรับมาที่โหมดล้างตะกันนะครับ ประมาณนี้ พร้อมแล้วก็กด เขาก็จะเข้าโหมดล้างตะกันนะครับ รอจนไฟหยุด เขาก็จะทิ้งไว้แป๊บหนึ่งให้ตะกันหลุดแล้วค่อยเร่งน้ำใหม่นะครับ ในระหว่างล้างตะกันก็กินไฟอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน วัตต์ครับ ร้อนสลับเย็นนะครับ ประมาณ หนึ่งพัน วัตต์ ดูเหมือนเขาจะล้างไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้น้ำจะเต็มแก้วแล้ว ผมก็ถือโอกาสหยุดนะครับ เขาจะลดปริมาณลงไปเรื่อยๆจนน้ำหมด เป็นการเพียงพอกับการล้างตะกันแล้ว ผมก็เอาน้ำไปเทครับ แล้วก็กดอีกทีเป็นการต่อเนื่องนะครับ เท่าที่ดูรู้สึกว่าค่อนข้างใช้เวลานานพอสมควรนะกับการล้างตะกันนะครับ สังเกตดูแล้วตอนที่ชงกาแฟใช้น้ำไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ แต่มาใช้เยอะตอนที่ล้างตะกันนี่แหละ ตอนนี้จะหมดแท้งแล้วนะครับ จากเดิมที่อยู่ที่ขีดที่ห้ากับสี่ ตอนนี้เหลืออยู่ขีดที่สี่แล้วนะครับ คิดว่าเขาคงจะไปเรื่อยๆนะ ถ้าเกิดต้องการให้จบโปรเซสสมบูรณ์ก็แนะนำว่าให้เติมน้ำด้านหลังเข้าไป ให้สูงขึ้น ให้เขาดึงไปใช้ล้างตะกันเรื่อยๆ แล้วก็ปล่อยให้เขาทำไปจนสุดจนเขาหยุดเองนะครับ แต่จริงๆเราก็ไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้รู้สึกว่าสะอาดแล้วก็พอแล้วครับ เดี๋ยวผมจะปิดแล้วนะ เสร็จแล้วก็ปิดไฟเลยครับ แค่นี้ โดยรวมการชงกาแฟแบบแคปซูลก็ถือว่าสะดวกขึ้นเยอะนะครับ เร็วด้วย แล้วก็ทำความสะอาดน้อยลงกว่าเดิม จากเดิมที่ต้องทำความสะอาดทั้งภาชนะทั้งก้านชงกาแฟ แล้วก็ล้างตะกันอะไรพวกนี้ค่อนข้างเยอะ ตอนนี้คือตัวแคปซูลเองเนี่ยออกแบบมาได้ดีนะครับ น้ำจะผ่านแคปซูล แล้วก็ออกมาเป็นกาแฟให้เรา โดยที่ไม่ได้ผ่านชิ้นส่วนของเครื่องชงกาแฟมากมายนักนะครับ ทำให้พวกตะกันหรืออะไรพวกนี้น้อยลงกว่าเดิมนะครับ มาดูนิดนึงว่าตะกันจะอยู่ตรงไหนนะครับ ปกติแล้วตะกันก็เป็นตะกันที่เกิดขึ้นจากน้ำ ถ้าเกิดว่าน้ำต้มอะไรพวกนี้มีตะกันนะครับ แต่เท่าที่ดูตะกันเวลาที่น้ำกาแฟออกมาเนี่ยมันไม่เหมือนกับเครื่องชงกาแฟแบบก้านนะ ไอ้น้ำจะผ่านเข้ามาที่เครื่องนี้นะครับ แล้วก็เจาะออกมาเป็นรูแบบนี้เลยเนี่ยนะครับ เจาะไอ้น้ำออกมาเป็นรูแล้วก็ออกมาเป็นกาแฟทำให้ตะกันไม่มีโอกาสที่จะอยู่ในเครื่องด้วยซ้ำไป พอเป็นช่องแบบนี้เขาก็หล่นลงมาด้านล่างเนี่ยครับ น้ำกาแฟหล่นลงมาช่องรูนี้นะครับ ก็ออกมาใส่แก้วใส่ภาชนะก็แค่นี้เอง ทำให้รู้สึกว่าน่าจะใช้งานได้นาน แล้วก็ความสกปรกก็น้อยกว่านะครับ ก็เอามาให้ชมประมาณนี้ โดยส่วนตัวคิดว่ามีเครื่องนี้แล้วน่าจะสะดวกมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวการใช้งานหลังจากที่ใช้งานเครื่องนี้สักหนึ่งเดือนอีกทีหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็มาสั้นๆเท่านี้ท่านใดมีคำถามหรือต้องการข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ได้เลย เดี๋ยวจะรีบทดสอบมาตอบให้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ